สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี เมถุนนะครับผมในเดือน พฤศจิกายน พศ 2564 นะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ก็ตามที่ผมจับได้ในราศีเมถุนก็จะบ่งบอกถึงดวงชะตาพื้นดวงก่อนนะครับผม เราก็จะมาเป็นเรื่องของอดีตอนาคตปัจจุบันของที่จับได้ในคราวนี้นะครับผมก็คือโดยเฉพาะเน้นเดือน พฤศจิกายนนะครับเพราะว่าตามที่หัวข้อนะครับผมก็ใครที่เคยดูคลิปของผมจะรู้นะครับว่าการทำนายของผมเป็นอย่างไร นะครับผมเอาพื้นดวงก่อนนะครับพื้นดวงก็จะไม่เหมือนกันทุกครั้งก็ตามนี้นะครับผมก็จะมีการ เสริมเติมแต่งอะไรเข้าไปบางอย่างก็คือมีการเสริมเติมแต่งไปยังไม่เหมือนกันทุกครั้ง เพราะมันสามารถที่จะเสริมอะไรเข้าไปได้บ้างผมก็จะพยายามเปลี่ยนไปแล้วก็เสริมความรู้ให้ ไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ก็จะบอกทุกท่านนะครับว่าดวงของราศี เมถุนมีอะไรบ้างในพื้นดวงนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลย สเตรสนะครับผมเดี๋ยวปิดไพ่ไว้ก่อนก็คือสเตรสเนี่ยเราจะทำนายถึงพื้นดวงนะครับเราจะทำนายถึง อดีตที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็อนาคตแล้วก็ ปัจจุบันนะครับผม เรามาเริ่มจากพื้นดวงคือพื้นดวงราศีเมถุนเนี่ย ราศีเมถุนเนี่ยผมจะบอกว่าเป็นคนที่ มีดาวพุธเป็นดาวประจำเรือน แล้วก็อย่างหนึ่งคือพูดเก่งเจรจาเก่งเพราะดาวพุธนะค้าขายเจรจาหรือว่าติดต่อต่างประเทศอะไรที่เกี่ยวกับปากเนี่ย ได้ดีหมด นี่คือราศีเมถุน และราศีเมถุนผมจะบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงผมจะบอกว่าหน้าตามักจะสวยนะแล้วก็มีเสน่ห์ดึงดูดอย่างน่าประหลาดถ้าผู้ชายก็มักจะเป็นคนที่ทำธุรกิจการค้าโดยเฉพาะใช้ปากเก่งมากทำธุรกิจเกี่ยวกับคมนาคมการสื่อสารอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ คือการทำอะไรที่มันใช้คลื่น การใช้ไฟฟ้าหรือบางทีก็การติดต่อทุกชนิดคมนาคมหรือการใช้ปากทักษะจิตมันหมายถึงอะไรการใช้ทักษะเขาเรียกว่าจิตวิทยามักจะใช้ได้ดีมากเพราะฉะนั้นถามว่า ราศีเมถุนที่เป็นผู้ชายเนี่ย เราใช้คำนี้ก็แล้วกันว่าทำธุรกิจเก่ง โดยเฉพาะธุรกิจมันเกี่ยวข้องกับการใช้ปากการพูดนั่นแหละ แล้วผู้หญิงถามว่า ถ้าจะทำ เกี่ยวข้องกับการบันเทิงสื่อบันเทิงก็ได้ หรือบางทีก็ทำเกี่ยวข้องกับการพูด acting หรืออะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับการใช้ acting การท่าทางแสดงท่าทางออกมาใช้ปากอะไรเงี้ยปากในการพูดเพราะฉะนั้นถามว่าการที่ออกเบื้องหน้าก็มักจะได้ทำได้ดีทีเดียว หรือใช้ทักษะเฉพาะตัวแต่ผมจะบอกว่าราศีเมถุนเนี่ย ชอบทำอะไรแหวกแนว ไม่เหมือนกับชาวบ้านเขาเช่นชาวบ้านเปิดหนังสือจากหน้าไปหลังราศีเมถุนอาจจะคิดพิเรนเปิดหนังสือจากข้างหน้าไอ้ข้างหลังมาข้างหน้าหรือทำอะไรที่มันไม่เคยคนอื่นไม่เคยทำมาก่อนเพราะฉะนั้นถามว่าราศีเมถุนอาจจะเป็นคนเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ก็ได้เช่นเพราะส่วนใหญ่คนแบบเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้คืออะไรก็คือคนที่คิดอะไรไม่เหมือนชาวบ้านนั่นแหละเช่นถามว่าทำไมคนที่ อย่างไอน์สไตน์อ่ะผมยกตัวอย่างไอน์สไตน์นะเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอน์สไตน์ราศีอะไรแต่ไอน์สไตน์เนี่ยคิดอะไรที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านจนประดิษฐ์ อะไรบางอย่างที่มัน เหนือโลกขึ้นมาได้ ใช่ไหมก็คือไอน์สไตน์ก็คิดอะไรที่มัน E เท่ากับอะไรนั่นน่ะM กำลังสองอะไรผมจำไม่ได้นะเพราะผมก็ไม่ค่อยได้ไปอ่านของไอน์สไตน์เหมือนกันแต่ว่า คิดอะไรที่มัน คนอื่นไม่ได้คิดกันอ่ะ คือ เขาถึงบอกว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้เพราะฉะนั้นคนที่คิดอะไร ไม่เหมือนชาวบ้านมักจะเป็นผู้นำเทรนบางคนอาจจะหัวเราะเยาะว่าเฮ้ยไอ้นี่มันบ้าหรือเปล่าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้แต่คนที่คิดอะไรที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ยก็มักจะร่ำรวยถ้าคุณคิดอะไรตรงไปกับชาวบ้านเขาหมด คนคนนั้นเหมือนกับ สมัยก่อนประเทศไทย คิดว่าร้านอาหารญี่ปุ่นคนแรกที่เปิดร้านอาหารญี่ปุ่นก็ร่ำรวยต่อไปทุกคนก็เปิดอาหารญี่ปุ่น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  จนตอนนี้ญี่ปุ่นในประเทศไทยเนี่ยโหลมากใครๆก็คิดว่าคิดอะไรไม่ออกก็อาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นถามว่าคนที่เปิดแรกๆเนี่ยเขากินอะไรกันไปหมดแล้วก็คือหมายถึงกินเงินไปหมดแล้วแต่คนที่เปิดหลังๆ ก็เหมือนกับคุณเล่นเกมที่มัน หลังชาวบ้านเขาอะแต่ว่าคนที่เหมือนกับเกมที่แบบว่าหยอด เขาเรียกว่าอะไรนะคนที่เล่นเกมคนแรก ที่ เป็นคนที่วิ่งไปก่อนถึงเส้นชัยเนี่ยเขาเราอาจจะเรียกว่าเกมการเงินก็ได้เกมการเงินก็เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันคนที่ไปก่อนคนแรกคือคนที่ถึงเส้นชัยก่อนแต่คนที่ไปคนหลังๆเนี่ย คนอื่นเขากินกันไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถามว่าคนที่คิดอะไรไม่เหมือนชาวบ้านคือคนที่อาจจะมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จได้สูงกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นราศีเมถุนเนี่ย เป็นคนที่มีความเป็นอัจฉริยะสูง ผมใช้คำนี้นะและอย่างหนึ่งคือราศีเมถุนเนี่ยผมจะบอกว่า ผู้หญิงชาวราศีเมถุน มักจะชอบผู้ชายที่ไม่น่าเบื่อ ก็อย่างที่เหมือนที่ผมพูดครั้งแรกไงว่าชอบอะไรไม่เหมือนชาวบ้าน มักจะชอบผู้ชายที่ไม่น่าเบื่อมีความสนุกสนานมีชีวิตที่มีความเป็นสีสัน และอย่างหนึ่งคือผู้ชายก็เช่นกันนะชอบอะไรที่ไม่น่าเบื่อไม่ชอบความจำเจมีความเป็นศิลปินสูง และอย่างหนึ่งคือผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ยคือ มักจะกลัวความไม่มั่นคง คืออะไรนี่คือขัดกันนะคือความไม่น่าเบื่อมันคือ ความไม่มั่นคงแล้วก็คือบางคนอาจจะเปลี่ยนแฟนเยอะหรือว่าบางคนก็อาจจะมีความที่แบบว่า คือสภาวะในการที่หญิงเจ้ว่าจะมีแฟนสักคนเนี่ย มันอาจจะ ไม่มั่นคงในเรื่องของความรักอะใช้คำนี้สำหรับชาวราศีเมถุนแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเปลี่ยนแฟนไปเรื่อยๆหรือบางทีก็อาจจะ ขี้เบื่อ แต่ว่าในใจจริงๆพอเขาทำอย่างนี้เขารู้สึกถึงความไม่มั่นคงในตัวเองเฮ้ย มันนานมากเกินไปแล้วนะทำไมชีวิตฉันถึงเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถามว่าวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ของชาวราศีเมถุนอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะบางคนก็อาจจะบรรลุไปแล้วบรรลุในที่นี้หมายถึงว่า เขารู้ตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะ แก้ไขตรงนี้ได้คือลดความอาร์ติสของตัวเองลงแล้วก็ดูใจตัวเองว่าถึงตรงไหนแต่ถึงยังไงก็ไม่ต้องไปฝืนใจตัวเองมากถ้ารักความเป็นอิสระมากเนี่ย บางที ถ้ารักมากๆจริงๆเนี่ยบางทีคู่อาจจะไม่ใช่คำตอบ ผมใช้คำนี้นะคู่อาจจะไม่ใช่คำตอบคำตอบอาจจะเป็นทางอื่นที่เหนือกว่านี้เช่นบางคนอาจจะทำเพื่อโลกหรือบางคนอาจจะ มีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยเหลือมวลมนุษย์ อันนี้ผมไม่ได้พูดตลกนะคือบางคนมีเป้าหมายแบบนี้จริงๆ คือแบบว่าทำเพื่อสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้และสิ่งที่ตอบแทนคุณกลับมาอาจจะเหนือกว่าสิ่งที่เรียกว่าคู่ก็ได้อาจจะเป็นเงินจำนวนมหาศาลอาจจะเป็นบางทีอาจจะไม่ได้เป็นคู่จริงๆ แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรเช่นอาจจะไปแต่งงานอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่เหมาะแต่ว่าก็เป็นเพื่อนคุยกันเข้าขากันถูกกันหรือบางทีอาจจะเป็นผู้ชายกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิง บางทีเป็นลักษณะแบบนี้ด้วยซ้ำก็เพราะว่ามันเป็นแบบนี้มันไม่ใช่ลักษณะของการที่แบบว่าจะมาเป็นคู่แบบ ต้องชายหญิงแล้วแต่งงานกันจดทะเบียนสมรสบางคนจดทะเบียนสมรสเนี่ย หนักนะก็คือต้องแบกรับภาระอะไรมีลูกอาจจะไม่ใช่ลูกที่เราต้องการด้วยซ้ำเป็นลูกที่ดื้อเป็นลูกที่ก่อความอะไรเงี้ยผมพูดแค่นี้พอแต่ว่าราศีเมถุนเนี่ยผมจะบอกว่า ควรที่จะมาดูใจตัวเองว่าเฮ้ยตอนเนี้ย รู้สึกยังไงเพราะว่าเป็นคนที่มีอารมณ์อาร์ติสก็คือชั่งใจตัวเองดูใจตัวเองว่าตอนนี้รู้สึกยังไงนี่คือวิธีง่ายๆผมจะให้ในสำหรับชาวราศีเมถุนที่อารมณ์แกว่งหรืออารมณ์อาร์ติสเพราะความอารมณ์แปรปรวนนะครับผม เพราะฉะนั้นถามว่าการที่ราศีเมถุนจะประสบความสำเร็จได้ผมเคยบอกในคลิปที่แล้วด้วยคลิปไม่รู้คลิปที่เท่าไหร่นะสำหรับราศีเมถุนคือดูใจตัวเองว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกยังไงอยู่ แล้วก็ถ้าดูใจตัวเองรู้เนี่ยรู้ตัวเองเหมือนกับรู้ตัวเองคุณจะประสบความสำเร็จมันก็เหมือนการนั่งสมาธิการทำสมาธิการทำวิปัสสนาคุณจะบอกว่าราศีเมถุนถ้าเข้าวัดนั่งวิปัสสนาหรือกรรมฐานเนี่ย มักจะออกมาแล้วได้ดีบางคนถามว่าอยู่ในระดับที่ยังไม่มากก็คือต้องการความร่ำรวย ถามว่าร่ำรวยได้ครับถ้าเกิดคุณเนี่ยรู้ใจตัวเอง นี่ก็จบไปสำหรับดวงชะตาพื้นดวงนะครับผมก็ไม่พูดอะไรมากเพราะนี่ก็กินเวลามากแล้ว มาดูไพ่ใบนี้ ไพ่ The Strength ครับ ช่วงนี้เนี่ยผมจะบอกว่าถ้าคุณทำอะไรบางอย่างอีกอย่างหนึ่งของชาวราศีเมถุนนะ คือ เหมือนกับคู่อะ มักจะขี้เบื่อแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนเพราะบางคนถ้ารักในสิ่งไหนก็ทำในสิ่งนั้นอย่างเต็มที่เหมือนกัน จะเป็นคนอาร์ติส เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าได้ไพ่ใบ Strength ก็คืออดทน ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องอดทน เพราะว่า3เดือน ตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวา3เดือนเน้นโดยเฉพาะเน้นเดือนพฤศจิกานะคุณอาจจะ อดทนหน่อยหนึ่งผมใช้คำนี้ว่าอดทนหน่อยหนึ่งบางคนอาจจะป่วยเป็นโรค อะไรบางอย่างที่ยากที่จะรักษามาก่อนนะมาก่อนแต่คุณจะมีผู้ช่วยที่ดีเข้ามาถ้าเป็นผู้ชายที่หงอยเหงาเรื่องความรัก หรืออาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ผมมันก็ไม่ได้สันทัดเรื่องเพศเพราะไพ่ยิปซีไม่มีเพศนะผมจะบอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นอาจจะมีคู่เข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ที่คุณต้องการเลยเลี้ยงดูคุณได้แล้วก็ บางทีอาจจะไม่ใช่คู่ที่เลี้ยงดูคุณก็ได้แต่เป็นคู่ที่ เขาเรียกว่าให้ความสำคัญกับคุณหรือว่าเข้าใจคุณเข้ามาในชีวิตของคุณแต่ถามว่าไพ่นี้คือสิงโตก็คือตัวคุณอาจจะคุณถ้ายังไม่มีคู่เข้ามาหรือยังไม่มีแนวโน้มที่จะมีคู่เข้ามาเลยคือไพ่นี้คืออย่างที่ผมบอกไงผมดูตั้งแต่แรกแล้วว่าคุณจะต้องควบคุมกิเลสของตัวเองควบคุมใจที่มันเหมือนกับสิงโตของตัวเอง ว่าใจที่มันวอกแวกใจที่มันแบบ ไม่สมบูรณ์ของตัวเองแล้วคุณจะมีคู่ลักษณะนี้เข้ามา คือใจต้องนิ่งก่อนใจต้องเป็นเหมือนกับมีความเป็นคนก่อน ไม่ใช่ใจสิงโต ใจที่วอกแวกก็เหมือนกับกิเลสกิเลสในที่นี้แปลได้หลายอย่างนะแต่คิดว่าคุณคงเข้าใจแหละเพราะว่าถ้าเกิดคุณคุมใจตัวนี้ได้เนี่ย สภาวะจิตนิ่งเมื่อไหร่เนี่ยไม่วอกแวกหรือความวอกแวกนี่ก็คืออาจจะบางคนนะอาจจะเป็นการที่แบบว่าไปทำอย่างนู้นอย่างนี้จับจดหรืออะไรบางอย่าง คือไม่ เขาเรียกว่าไม่สันทัดในตัวเองคืออาจจะไปทำนู่นทำนี่คือเหมือนกับว่าใจมันลนน่ะ ก็อาจจะยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรแต่ถ้าเกิดคุณมั่นคงทั้งฐานะการเงินและจิตใจแล้วเนี่ย สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีคู่ที่ดีก็ได้อาจจะแต่งงานก็ได้สำหรับราศีเมถุนบางคนหรือบางคนก็อาจจะ มีกัลยาณมิตรที่ดีถ้าคุณไม่ต้องการคู่ จะมีสิ่งที่ดีเข้ามาโดยเฉพาะหลังเดือนธันวานะครับผม จะมีสิ่งที่ดีเข้ามาหรืออาจจะก่อนเดือนธันวาหรือว่าภายในพฤศจิกานั่นแหละ หรือจะประมาณธันวาก็คือเร็วๆเนี่ยเพราะไพ่มันเป็นท้องฟ้าสีทองคือสิ่งที่ดีบางคนถ้าเกิดเจอความอุปสรรคเจอสิ่งทุกข์ยากในชีวิตก็จะดีขึ้นจะมีคนเข้ามาในชีวิตมาช่วยคุณอาจจะไม่ใช่คู่นะเป็นกูรู กูรูในที่นี้หมายถึง เขาเรียกว่า ผู้ช่วยที่มองไม่เห็น นะ แปลแค่นี้แหละ ผมไม่รู้จะใช้คำไหนดีครับผู้ช่วยที่มองไม่เห็น คือเขาเรียกว่า เอาเรียกว่าจักรวาลกันนะ มันจะส่งทางใดทางหนึ่งมาช่วยคุณเอง ขอให้คุณเชื่อมั่น ในตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นใน สิ่งที่คุณยึดมั่นนะครับผมบางคนไม่มีอะไรที่จะเกาะยึดมั่นเลยนั่นน่ะคือหายนะ แต่ผมจะบอกว่าถ้าหากคุณไม่ยึดมั่นในอะไรคุณยึดมั่นในตัวเองก็ได้เนี่ยแหละที่ผมจะแนะนำก็จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศี เมถุนในเดือน พฤศจิกายนพ.ศ. 2564แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ต้องการมาดูลายมือพี่ซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาที่ไลน์ดีทาระ26ที่ผมทิ้งไว้ตรงได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับผม ไอดีทาระ256ก็วิธีการทักมาก็ทักเข้ามาปกติสอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูมานะครับผม ก็สอบถามค่าครูมาสอบถามรายละเอียดเข้ามาส่งทัก สอบถามรายละเอียดเข้ามานะครับผมจะส่งรายละเอียดให้ไปบางท่านที่ทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องผมอาจจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณบางท่านจะเป็นผู้โชคดีในการโทรไลน์ไปจากผมก็เป็นได้ นะครับผม ก็บางท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีในการโทรไลน์ไปจากผมก็เป็นได้บางทีผมจะเป็นฝ่ายโทรไปนะถ้าเกิดทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่อง ก็เวลาดูให้คุณผมดูให้คุณผ่านทางโทรไลน์นะก็คือผมไม่ speak ผมไม่อัดเสียงส่งไปผมไม่โทรผมไม่ พิมพ์ส่งไปนะเวลาดูให้คุณนะก็นัดเวลาแล้วผมจะโทรไลน์ไปหาคุณดูให้สดๆผ่านทางโทรไลน์เลยนะครับผม ก็ดูให้สดๆผ่านทางโทรไลน์เหมือนกับผมเป็นโค้ชที่คุยให้คุณผ่านทางโทรศัพท์เลยนะครับผมก็มีอะไรก็สงสัยตรงไหนพูดตรงไหนหรือว่าจดคำถามมาแล้วก็โทรผ่านทางโทรศัพท์ แบบว่าเปิดเสียงคุยกันโต้ตอบผ่านทางโทรศัพท์เหมือนกับเป็นโค้ชจริงๆให้กับคุณผ่านทางโทรไลน์เลยนะครับผม ก็หลายคนก็จะรู้นะครับว่าผมเต็มที่แค่ไหนในการดูที่เคยมาดูนะครับผม มีอีกวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานมีดู2อย่างด้วยกันมีดู2แบบด้วยกันคือ VIP กับแบบธรรมดาจำกัดเวลาอยู่ไม่ความจริง VIP อ่ะเต็มที่นะครับผม ก็คือผมเต็มที่กับแบบ VIP แล้วก็4อย่างจุใจนะครับแบบ VIP ที่สำนักงานนะครับผมก็คือเห็นตัวเป็นๆเห็นโค้ชตัวเป็นๆเลยผมก็จะโค้ชให้คุณแบบสดๆตัวเป็นๆแล้วก็เต็มที่กับคุณไปเลยนะครับผมจนกว่าจะแก้ไขปัญหาได้หลายคนที่มาไม่ว่าจะเป็น CEO ชื่อดังของเมืองไทยเป็นผู้ประกอบการชื่อดังหรือบางทีก็เป็นกูรูเป็นโค้ชเป็นอะไรแต่หลายคน หรือบางคนก็มาเป็นหนี้มาก่อนหรือบางคนก็มีปัญหาชีวิตมาก่อนก็แก้ไขเขาร่ำรวยไปหลายคนแล้วก็มีลายมือซีโงเ่เฮงตัวเลขศาสตร์ในการเป็นชีวิต แล้วก็มีศาสตร์หลายศาสตร์นะครับผม4อย่างลายมือพี่ซีโงเ่เฮงตัวเลขก็มาดูกับผมกันนะครับผม ก็สิ่งเดียวที่เตรียมมาคือแรงใจในการพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้าก็จะมีภาษีในการมาดูกับผมอย่างมากไม่ใช่ว่ามาเล่นๆอะไรอย่างนี้บางคนก็จดไปด้วยบางคนก็อัดเสียงไปด้วยนะครับผม ก็นี่คือคุ้มนะครับผมในการมาดูแบบ VIP มีวิธีหนึ่งคือดูแบบธรรมดาที่สำนักงานก็มีลายมือพี่ซีจำกัดเวลาที่1ชั่วโมงครึ่งตรงนี้ราคาจะย่อมเยานะครับผมในการมาดูแบบธรรมดาที่สำนักงาน ก็3แบบนะครับลายมือ3แบบนะครับคือออนไลน์แล้วก็ธรรมดาแล้วก็แบบ VIP ที่สำนักงานกับแบบธรรมดาที่สำนักงานก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้ก็ ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วผมจะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆคลิปมีประโยชน์เพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด Subscribe นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วย ก็ประมาณนี้ แต่วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก็เชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าอย่างแน่นอนวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ